อ๋อหวัดดีพี่น้องสุกูสิคนผู้ที่รับชมสองคนแดกเรียบซะแนวมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายงาม ควายงามพ่อฮวด อยู่บ้านหินกองอำเภอน้ำพองเฮานี่ล่ะ มาเบิ่งควายงาม เบิ่งพี่น้องกำลัง กำลังนอน จมเลยนี่นอนน้ำใหม่ๆเลยนี่ พุ่นแม่หนึงลูกกำลังดูดนมอยู่พุ่น ควายใหญ่คัก ควายงามเลยพี่น้องนี่ นี่
ลูกสร้างอุดรลูกมันนอน
นี่ละเนี่ยลูก สร้างอุดรตัวนี้ตัวนอนอยู่นี่
แม่ดอน
แม่ดอนแต่ว่าลูกบ่ดอน อืม เอาเบิ่งพี่น้องงามๆนี่ละลูกสร้างอุดร แต่ว่าแม่ ป๊าดอ้วนพี่คักแต่ว่า โอ้ย งาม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  อืม ควายดอนแม่นี่งามคัก อืม โอ้นี่แม่สาวหน่อย โอ้ยเบิ่งรถพี่น้องอ้วนอ้วนสุโตควายเรา งาม เบิ่งรถ งามอีหลี
พี่ต้มได้แล้ว
<laughs> เสียดขี้ตมเสียดขี้ตมใส่ อ๋อเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกโอ้ยงามครับ ไปใกล้วี่ขี้ตมใส่พอดี
นั่นน่ะไม่ลอง
นี่ละ
รีวับรถแล้ว
โอ้ นี่เจ้าของงัวกำลังไล่ควายอยู่นี่เจ้าของควาย <laughs> โอ้แม่นี่ก็ใหญ่ นี่ละที่เขาให้ตอนนั้นแม่นบ่
บ่ให้ดอนพูนตัวนี้เขาท่านให้ดอกตัวนี้
โอ้ ลูกตัวใดนี่ตัวนี้
ลูกบีกูไทย
โอ้นี่ลูกบิ๊กอุทัย
ลูกมันบีกูไทยแต่ว่าแม่มันบ่ท่านบ่รู้ว่ามันลูกผู้ใด
อืม
ถือมาอยู่
โอ
บ้านคำบง้
งามพี่น้อง ซื้อตลาดบางคำบงเฮานี่แม่นบ่
เออ กล้วยไทยว่าทางบ้านหนองปอทางทางหนองปอทางหนองเลีย
เออแม่ใหญ่อยู่นี่ งามเบิ่งรถแม่ดอนให้งามนั่น
เนี่ยดอนน่ะลูกมัน
แม่ดอนแต่ว่าลูกบ่ดอน
สิบเอ็ดเดือนแล้วสิบเอ็ดเดือนลูกมัน ท่านได้พ่อปี
มันนั่นบ่ได้มา <laughs> มันให้บ่
เฮ้ย
เนี่ย
ก็ ส่งให้เขาไปกระโดดมันไปยังดอก
<laughs> แม่นบ่เนาะ
ซุ่มไทยไปหยันห้วยเนาะหาบ่
<laughs>
บักตัวทิ่มมันคือบ่หยัน
ไม่ห้อย <laughs> ว่างมือคน เอออย่าอย่าอย่า
เห็นเสียมึงนั่นน่ะ
เออ
คิดเสีย
<laughs> มันแสบตาดิ โอ้แม่ใหญ่พี่น้องเบิ่ง ลักษณะ จุงเบิ่งด้านข้างดูพ่อจุงเบิ่งด้านข้างดู อ้วน
ท่านได้ทับอยู่ท่านได้ขึ้นอยู่ส่งส่งที่ขึ้นส่งที่ขึ้นมื้อนี้ล่ะเนี่ยส่งที่ขึ้นเมื่อวานนี่เรื่อง
โอ้ ใกล้สิทับสงสัยจะขึ้นมาเนี่ยเนาะ
ขึ้นเมื่อวานนี่แม่น
นี่ โอ
ท่านทับ้ มื้ออื่นมื้อละมื้ออื่นเฮ้ยยังทับ
นี่พี่น้อง ลูกสร้างอุดรเห็นบ่โตแม่นางใหญ่ๆนั่น แม่เปียกแต่ว่าให้ลูก ดำ นี่แหละ
แม่มันทับแล้ว
แม่เปียกแต่ว่าให้ลูก บ่เปียกครับ เบิ่งรถ แม่ดอนนี่งาม งามอีหลีแม่ดอน แม่ดอนได้มาเท่าใดตะกี้ สิแม่แก่เด้เนาะ
ว้าวเขาก็ได้ลูกสามนี่ โอ้ยลูก ลูกสองนี่
โอ้
ลูกสามทับอยู่นี่ ทับมันที่สี่หันลูก เนี่ยลูกเป็นผู้ไทยตัวนี้
บิ๊กกูไทยเห็นบ่ตัวนี้
แม่น
ตาแต้มอยู่นี่
ตาเต็มแจ่มจำเมื่อตัวตัวละ
เออ ลูกบิ๊กอุทัย เบิ่งพี่น้องนี่กล้วยดอน ดอนของแท้นี่เบิ่งหลังรถ อ้วนพี่คักตัวละเนาะ
สาน้ำออกจากหลังคนแล้ว
โอ้
มันกินหญ้าคักนะกินคัก
เลี้ยงจังไดคือเลี้ยงอ้วนคักแท้วะกล้วย โอ้
หญ้าบ่อึดกินเนาะ <coughs> เบิ่งในเอิกบักพร้าวมันเพียง
เนาะ มันห่างต่ำจักหน่อยเนาะมันต่ำเนาะ
เออ
เจ้าเลี้ยงดีซื่อเด้นี่คนเลี้ยงดีเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อ้วนปานหมูว่ามันอันนั้นแหม ว่ามันแรด <laughs> เบิ่งเบิ่งอีหล่าเบิ่งเบิ่ง
ไป
โอ้ยเย็นแม่นี่ก็งามอยู่สูง
ร้อยสี่สิบกว่าแล้ว
อืม มันลูกจักน้องจักตัวแล้วนี่มาอยู่นำเจ้า
ลูกแรก
เต้
คือแม่นางมาเด้
นางบ่นี่
แม่นางลูกแรกลูกแรกมัน
ลูกก็สิใหญ่เติบอยู่นี่
นี่ในเบื้องหลังมัน หลังโค้งๆนี่แหละทุกหลังเป๋
ลูก ลูกก็สิใหญ่ขึ้นมาอีกหลายเติบอยู่
เขาก็ได้ สี่เดือนดูมัน
อืม เดี๋ยวให้มันแล่นสิมาเอาไปให้ดอก <laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปทางพุทธ
กลับมาฆ่างัวคือเก่านั่นล่ะฆ่างัวฆ่าควายคือเก่านั่นล่ะ โอ้ยงามพี่น้องงามงามงาม เนี่ย รถ ให้ลูกแม่ เบิ่งแม่ดอน
แม่บัดอยู่นี่
แม่ดอนว่ามันฮิปโป <laughs> เบิ่งทั้งหลังว่ามันฮิปโปพี่น้อง ว่ามันฮิปโปแม่ดอนนี่
นี่ลูกอีท่านว่านี่ ลูกบีกุไทย้
โอ งามอยู่นี่
ขวัญก็งาม ขวัญหนา
ตามเขาตำราอยู่นี่ หน้าโหนกอยู่ ก็เริ่มจะส่งมาเรื่อยเป็นน้ำพอมันล่ะนี่
อืมลูกบีกุไทยมันให้ลูกดี
แม่มันก็นั่นอยู่อืมเขาก็นั่นอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่าเขาอันน้อยเนาะหัวโหนกดีอยู่ งาม อืม เบิ่งเอาโลด แม่ดอนน่ะงามคัก <laughs> อ้วนอ้วนจนบ่มีวันอ้วนเนาะ มันอีกแล้วติเฮ็ดจั่งใด
ครับมันที่สี่ว่างั้น
นี่ ว่าอ้วนคักล่ะแหม ว่ามันหมู
เนี่ยลูกต่างอุดรตัวแม่ ไอ้สิบเอ็ดเดือน
โอ้
สิบเอ็ดเดือนบ่ทันได้เต็มหรอก
ทับตัวใดตอน
เฮ้ยอีดอน
ลูกสร้างอุดร
อีดอนติ
บ่ลูกสร้างอุดรนี่แหม
ทับเท่าไรวะติ
แม่น
พันกว่าบาท
อืม
หมอซักเพื่อมาทับให้
นี่ติ
หมอซักทับให้หมดทั้งสองตัว
ได้จักปีแล้วแม่นั่น
เฮ้ย
แม่นั่นแหล้ว
ไอ้อีดอน
แม่ลูกกันสร้างอุดร
ตัวใดตัวตัวตาลูกมันคือแม่มัน
ลูกมันน่ะ
ลูกมันสิบเอ็ดเดือน
เด้ โอ้สิบเอ็ดเดือนบ่นี่
อืม
คันว่าแค่สามปีมันสิบ่ท่วมกำแพง
สูงกว่าแม่แล้วมันถ่วมกำแพงแล้ว
<laughs> เออ เบิ่งเอาพี่น้องนี่ล่ะลูกสร้างอุดรสิบเอ็ดเดือนเด้นี่ เห็นว่าเต็มสาวมันประมาณสามสี่ปีพุ่นบ่ เว้ยแม่นบ่
มันก็สิสูงแบบร้อยห้าสิบพู้นแหล้ว มันสิสูงคักอยู่ควายตัวนี้
อืม เว้ยแม่มันก็สูงเติบอยู่นี่เนี่ยแม่มันพี่น้อง
บ่พุ่นแม่มัน
โอ้
สร้างอุดร
แม่มันควายดอน แต่ว่า พอหวดเราทับสร้างอุดรเลยออกมาเป็นนี่ล่ะนี่ ออกมาเป็น
ดำ
ดำ แม่ดอน แต่ว่าลูกดำ เบิ่งเอานี่ ทับสร้างอุดรออกมาซ้ำนี่ล่ะสูงคัก ขนาดสิบเอ็ดเดือนเด้นี่ สัวได้สามปีนี่ ท่วมหัวลิบ อืม
เบิ่งเบิ่งกันข้อมันสิใหญ่อยู่นี่เป็นบักเป็นบักเนี่ย
โอ้ สูงกว่าแม่คักอยู่เนาะขนาดแม่น้อยๆส่งลูกคักอยู่แม่นี่ ถือว่าส่งลูกคักอยู่ควายแม่นี่ ควายดอนแม่นี่
ลูกมันตัวแรกตัวเถิก เขาขายไปแล้ว
โอ้ ขายไปเท่าไหร่ตัวแรกลูกมัน
บ่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่ไปซื้อมานำเขา
โอ้ ซื้ออยู่ตลาดเขาบงนี่เด้อ
บ่ซื้อมาแต่นำ เสี่ยเบน
อืม
บ้านวังเกื้อง
ควายดอน หายากเด้เนาะ
เบิ่ง เบิ่งลันคอมันมันสิเป็นใหญ่บ่ใหญ่ควายตัวนี้
ใหญ่อยู่อืม
เป็นบัก คอมันหยูดปูดปีดเลย ของกระสวนเข้าท่านพ่อเดียนอยู่
เออ แต่ว่าว่าเพิ่นหัวโหนกแม่นี่งามเนาะ
ลูกมัน
อืม
หัวโหนกดี ขวนตัวน้อยงามกว่าตัวใหญ่ มันอยู่ซื่อตาพอดี
เอามาให้ละ นี่แหละพี่น้อง แม่ดอนทับช้างอุดรไว้ หัวกะโหนกดีอยู่นี่ เนาะหัวโหนกดีอยู่นี่ สิบเอ็ดเดือนเด้นี่ ไว้สิบเอ็ดเดือน นี่ละลูกช้างอุดร เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งไทยมันโลดไทยก็โอ้ ไทยก็ทรงคักอยู่นี่ นั่น
กินนมได้บาด
อืมไปไปกินนมบ่ทันเซานมสิ
บ่ว่า
เบิ่งเอาโลดบ่ทันขนาดบ่ทันเซานมเด้นี่ เอาเอาเบิ่งเอา
สิไปรอกินสิไปรอกินนมเขานั่นน่ะ
อืม ขนาดใหญ่ไปยังบ่ทันเซานม
มันรู้สูงกว่าแม่หรอ้
โอ
กินหญ้าดีกินเฟี้ยงดี
อืม
หญ้านี่หมดบน สองห้างสิจะเท่ามัน
เบิ่งตัวน้อยนี่
ไปสองข้างเลยสมอมอยู่ข้างแก้มมัน
อืม
มันตุ่มออกมาสองตุ่มทั้งสองข้าง ไปคน ขนหางจากโล้นมาเดินส่วนแม่มัน ไอ้ปงไม่
กำลังนั่นเนาะ ได้ราคาก็ปล่อยคือเก่าล่ะเนาะ <laughs> ได้ราคาปล่อยคือเก่าพี่น้อง
ไว้
<laughs> มาหารถพ่อหวดอยู่น้ำพองนี่แหละบ้านหินกวางน้ำพองนี่แหละ <laughs> มันขี้ไล่เด้ควายเรา งาม นี่แหละเจ้าของ นี่แหละเจ้าของ <laughs> พ่อหวดนี่แหละ ราคาคุยกันได้ <laughs> ได้ราคาปล่อยหมดพ่อหวดว่า <laughs> โอ้ยเบิ่งแม่ลูกกูนี่พี่น้องเบิ่งเรารถอ้วนตัวปุอยู่ แม่ดอนลูกดำ นี่แหละ
เบิ่งหนังคอมัน
อืม เบิ่งรถใหญ่บ่ใหญ่ควายสิบเอ็ดเดือนลูกช้างอุดรนี่ มึงเอารถ อืม เอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ้นแดกเรียบ Channel ด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ่อก็ไม่สิไป มุมใดแก่ใดอีก มื้อนี้ก็สวัสดีครับ